นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเด็กหรือแก่เกี่ยวที่อินทรีย์ ถ้าอินทรีย์โยมเข้มแข็ง เป็นเด็กก็อยากฟังธรรม เช่นเกิดโยมเป็นโสดาบันที่เกิดมาชาติที่4ที่5ความเป็นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้ ดังนั้นโยมเกิดมาในโยมเป็นโสดาบันติดตัวมาเลย เราจะไปเห็นว่าโอ้ยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรโสดาบันนี่เลย ใช่ไหม เพราะเจอโสดาบันสักตกาตูปรมังเนี่ยเทเวจะมนุษเสจะเกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7คราว เกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเด็กๆแล้วก็เกิดชาติที่5ที่6อย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นโสดาบันติดตัวมาแล้วนะคุณธรรมเขานะ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่นะ รูปธาตุนี่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สัตตานังผู้เดินมรรคเนี่ยผู้หลงเนี่ยเป็นคนเดินมรรคมันเดินมรรคตลอดเวลา เพราะสุดท้ายของโสดาบันต้องปรินิพพาน ไม่มีภพที่8สุดจบแค่ภพที่7สุดท้าย ใช่ไหม